สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาสวนยางครับผม จะพา ไปตามหา วัตถุดิบชั้นเลิศ ซึ่งผมว่าหายากเลย ในยุคนี้ จะได้หรือเปล่าก็ ให้คำตอบไปเลยครับ รอยต่างกันไป ไปไปเบิ่งมันคือหยัง สุดยอดวัตถุดิบอันเลอค่าไป นี่ครับผม ตรงวัตถุดิบที่เราจะไปหาน่ะมันมันจะอยู่แถว เรียบไป ฝั่งแม่น้ำนี่นะ แม่น้ำนี้น้ำนี้ ทำซ่องครับเปิดอยู่บ้าน ปลาจะดูร้ายด้วยแต่ผม บทเอ่อเชี่ยวชาญในการ ไอ้ตกเบ็ดนะ <laughs> เคยมาตกกันหนึ่งนะครับ พอเด็กตัว มันหลายอยู่มันบ่กินมันบ่กินเบ็ด <laughs> ก็เลยต้องล้มเลิกไป ไอ้นี่ครับหาน้ำแบบนี้นะ มันจะดู แบบนี้ หายากเลย ไปเบิ่งกัน ครับ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย โอ้โห เราก็จะเจอเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ นี่ครับ นี่มึง ฮะลองมึงเพื่อได้ <laughs> มันสั้นนะ เชื่อมัน นี่มันโอ้ มาเลยครับ อ่ะเห็นไหม แม่นหรือเปล่าวะ อันดับแรกเอาจุ่มก่อน โอ้ เอ้ย เนี่ย โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ อุ่นเบิร์ดโอ้จะได้ดิ โอ้ โอ้ย ซับจนมุน จะได้แห่งวะ โอ้ <laughs> จะได้จะได้ <laughs> ครับ โอ้ย ตามต่อครับผม มีแต่หอยซับ เจอแล้วครับโอ้ยเดี๋ยว สี่คู่จังได้เพิ่นโดนเนาะ <laughs> มัน มันสมบูรณ์จากหัว เออเนี่ยนี่หัวหนึ่ง นี่หน่อยนี่อันหน่อยก็เอาตัว นี่ไง โอ้ เอ้ย โอ้ยไม่โดนก็โดนจนได้ <laughs> จะได้เด้ห่างเลยครับ โอ้ ขาด <laughs> ทำยังไงจะไม่มันโดนวะเนี่ยโอ้โอ้ แซ่บไปหน่อยก็ตีโดดโอ้ อืมหัวหน่อยๆมันหรอก โอ้ ครั้งแรกครับมันบอลชิน ในการหา วัตถุดิบตัวนี้ ทำยังไงจะไม่มันโดน ระมัดระวังที่สุดเลยเนี่ยแล้วจะสิ่งไหนเนาะ โอ้ อืม โอ้ดูงานขาดเลยเอ้า โอ้ ตัวนี้สมบูรณ์สมบูรณ์กับหมู อืม สมบูรณ์กับหมู ตัวนี้เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวตัวมันเกิดไหม อืม มุนที่เขา หามึง โอ้ ว่าจะไปมุนกับมุนที่เขา แต่เสียงไหน มันเราอยากเนี่ยเหมือนมุนไหม มันเป็นผู้ยังอยู่ข้างในไหม นี่ครับ เป็นผู้ไหมผู้ยังมุนนี่คือ เป็นผู้เข้าไปไหม เบิ่งนะนี่คือยัง อยากหูกันปะ เป็นหูไหม โอ้ไปเลย ฮะอยากนอนต่อ เมื่อยครับผม มันยากไหม มันไอ้ มันหัวมันมันสอกแสกสอกแสกไปน้ำเอ่อ หากใหม่นะ เอายากเนี่ย เพิ่งพยายามไปเสียมไปโดนมันอ่ะโดนนิดเดียวอ่ะมันเป็นบาดแผลหรอบาดเบิร์ด เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับตอนนี้เลยกูต่างโดน <laughs> แค่นี้ เนี่ย เออ อืม มันเห็นหัวได้สมบูรณ์สมบูรณ์ หัวนี่มั้ง <laughs> ขุดต่อครับผม เหนื่อยหาย ยากครับสำหรับคนไม่เคยขุดแบบผม คนที่เขาหาเป็นเขาหาเป็น หาคือวันยากเลยขุดยังยากกว่าเราอีก โอ้ไปเอากันอีกจักยก ไปครับผม แมนอยู่บ่ล่ะดิ แมนอยู่ล่ะทำตัวก่อน เป็นที่ขุดเนี่ย <laughs> เออ เหม็นขี่เลยวะ เหม็นบ่ ไอ้มาขี่แท้ๆเนี่ย อันตราย อืมมันขี่เลยวะ อืม ขี่นะ อืม เฮ้ยขี่เลย เออนี่
หัวเฮ็ดเหงามัน
นี่แม่นอยู่บ่จ๊ะวะ
เห็นอยู่บ่
ฮะ
เห็นอยู่บ่
มันเอาคันนี้ออกสองฟังต้องผีหนึ่งอันนี้หนึ่งมันจะแม่นบ่นั่นล่ะ อืมมันอาจจะแม่นคนเตือนจะเป็นตุ่มๆนะ โอ้บ่แม่น นางแม่นขี่ซื่อ ไปไป ไปทำปลาอยู่ขานนะปะ เห็นไหม ไป ตามต่อ อืม โต๊ะจน นี่ เสียน้อยอยู่เนาะ เฮ้ย เบิ่งจังได๋ล่ะมันบ่เห็นเลย โอ้ หัวไหนแห้งแล้วนี่ ขาดเครื่องอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ย ทาก็จะยังติดอยู่ <laughs> คือจะมีตัวเล็กสมบูรณ์ <laughs> มีตัวตัวบาท เป็นไง เบาบนบาทก็ยังติดอยู่เนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ภารกิจในการ ขุดมันครับ แถวบ้านผมเรียกว่ามันแซง แต่คือเกิดนั่นบุละ กับมันนั่นแหละ ช่างหัวมัน <laughs> ครับ ขุดยากครับ ขุดคอยกับติดขุดแห้งกับติด จักเสียจังไหน <laughs> ต้องฝีมือดีๆครับถึงจะขุดได้ ผมครั้งแรกครับผมก็เลย ทุลักทุเลพอสมควร ยามต่อกินก่อนละ <laughs> จังไดชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนเวลาผม ลงคลิปใหม่ๆจะได้รู้ครับ สำหรับวันนี้ครับ กลับเลยครับผม บ๊ายบาย